PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางของยาค่ะ จากโรงงานกว่าจะมาถึงมือเราเราท่านๆเนี่ยเอ่อมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะพวกยาที่ต้องคุมอุณหภูมิเป๊ะๆอย่างยาชีวภาพที่เขาเรียกว่า cold chain หรือห่วงโซ่ความเย็นเนี่ยค่ะ น่าสนใจว่าเขาทำกันยังไงให้ยาปลอดภัยใช้ได้ผลดีตลอดทาง
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไล่ดูกันไปเลย ตั้งแต่การจัดการคลังสินค้าที่ต้องเป๊ะตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี ดี พี เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูเรื่องขนส่งแบบคุมอุณหภูมิที่มันเอ่อละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องกระจายยาไปตามที่ต่างๆ ทั่วประเทศ
อืม
เป้าหมายก็คือ อยากให้เข้าใจว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ยาเนี่ย มันยังดีมีคุณภาพจนถึงมือผู้ป่วยจริง ๆ
งั้นเราเริ่มที่คลังสินค้ากันเลยนะคะ มาตรฐานอย่าง จี เอ็ม พี กับ จี ดี พี ที่พูดถึงเนี่ยมันสำคัญยังไงล่ะคะ แบบว่าแค่เก็บยาในห้องแอร์เย็นๆนี้ยังไม่พอเหรอคะ
เอ่อ ยังไม่พอแน่นอนครับ คือ จี เอ็ม พี กับ จี ดี พี เนี่ย มันเป็นเหมือนกรอบใหญ่เลย ที่จะการันตีว่ายาเนี่ยคุณภาพไม่ตกหล่น ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยนะ
อ๋อค่ะ
ในคลังสินค้าเองเนี่ย ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องเย็นอย่างเดียว แต่มันรวมถึงการออกแบบพื้นที่เลยครับ ต้องแบ่งโซนให้ชัดเจน ป้องกันปนเปื้อน
แบ่งโซน
ใช่ครับ เช่น แยกโซนวัตถุดิบ โซนยาสำเร็จรูป โซนยากักกัน โซนยาที่ถูกตีกลับ หรือยาหมดอายุ ออกจากกันชัดเจน แล้วก็ต้องมีเรื่องการไหลของงานของคนเป็นทางเดียว หรือ unidirectional flow เพื่อลดความเสี่ยงปนเปื้อนให้มากที่สุด
ฟังดูละเอียดมากเลยค่ะ แล้วเรื่องคุมอุณหภูมินี่ล่ะคะ น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน โดยเฉพาะมียาหลายแบบ
ถูกต้องครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลย ต้องมีระบบควบคุมทั้งอุณหภูมิ ความชื้นที่แม่นยำมากๆ ตามแต่ชนิดยาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิห้องธรรมดา หรือ สองถึงแปด องศาเซลเซียส หรือแบบติดลบแช่แข็งไปเลย ต่ำกว่าลบ ยี่สิบ องศา
ค่ะ
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นอีก คือการทำสิ่งที่เรียกว่า temperature mapping
Temperature mapping คืออะไรคะ
คือการวัดอุณหภูมิจริงในทุกๆ จุดของคลังสินค้านะครับ เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าทุกตารางนิ้วเนี่ยอุณหภูมิมันได้ตามเกณฑ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าเย็นตรงช่องแอร์จุดเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องมีระบบคอยมอนิเตอร์ มีแจ้งเตือนถ้ามันผิดปกติ แล้วก็แน่นอนต้องมีระบบไฟสำรองเผื่อไฟดับด้วยครับ
พอเก็บแล้วเรื่องการจัดการสต็อกยาก็น่าจะสำคัญมาก ได้ยินบ่อยๆ เรื่อง FIFO หรือเข้าก่อนออกก่อน อันนี้คือหลักเลยใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับผมเพราะว่ายามันมีวันหมดอายุเนาะการใช้ FIFO หรือเข้าก่อนออกก่อนเนี่ยก็ช่วยให้มั่นใจว่ายาที่เก่ากว่าเนี่ยถูกจ่ายออกไปก่อน
ค่ะ
มันช่วยลดปัญหายาหมดอายุค้างอยู่ในสต็อก ซึ่งอันนั้นคือความสูญเสียเยอะมาก
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องทำควบคู่ไปกับระบบติดตาม อย่าง serialization คือการให้รหัสเฉพาะกับยาทุกกล่องเลยนะครับ แล้วก็ traceability คือความสามารถในการตามย้อนกลับได้ตลอดทาง
อ๋อ
สองอย่างนี้ช่วยเรื่องยาปลอมได้เยอะ แล้วก็สำคัญมากๆ เวลาต้องเรียกคืนยา สมมุติว่าต้องเรียกคืน batch เอ็กซ์ แซด สองศูนย์สองห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย ระบบมันจะบอกได้เลยว่าล็อตนี้ส่งไปที่ไหนแล้วบ้าง ไม่ต้องมานั่งงมหาให้เสียเวลา
การเรียกคืนยาหรือยาหมดอายุนี่ก็ต้องมีขั้นตอนเข้มงวดเลยสิคะ
แน่นอนครับ ยาหมดอายุนี่ต้องแยกออกมาชัดเจน แล้วก็ทำลายตามกฎหมาย ตามวิธีที่ถูกต้องเลย ป้องกันการหลุดกลับไปใช้ ส่วนการเรียกคืนยาหรือ recall เนี่ยเขาก็จะจัดการตามระดับความเสี่ยงเลยครับ
มีระดับด้วยเหรอคะ
ครับ มีตั้งแต่คลาส I คือเสี่ยงสูงสุด อาจจะอันตรายถึงชีวิต ไปจนถึงคลาส สาม ที่ผลกระทบน้อยหน่อย ขั้นตอนก็คือต้องระบุ batch ให้เจอ แจ้งเตือนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวบรวมยากลับมา แยกเก็บไว้ต่างหาก แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุ สุดท้ายก็ทำลายทิ้ง
อืม
ยังเคยมีเคสเรียกคืนยาความดันที่พบว่ามีการปนเปื้อน ถ้าไม่มีระบบ traceability ดีๆ เนี่ย อาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ กว่าจะรู้ว่ายาไปถึงไหนบ้าง ซึ่งมันอันตรายมาก ๆ
ค่ะ โห แค่เก็บในคลังก็ละเอียดขนาดนี้แล้วนะคะ พอต้องเดินทางออกจากคลังเนี่ย ความท้าทายเรื่องอุณหภูมิน่าจะคูณสองคูณสามเลย โดยเฉพาะที่เรียกว่า cold chain logistics เนี่ยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ cold chain นี่คือโจทย์ใหญ่เลย มันคือการรักษาอุณหภูมิให้ได้คงที่แบบต่อเนื่อง ตั้งแต่ออกจากคลัง ขึ้นรถขนส่ง ไปจนถึงปลายทางจริงๆ
ค่ะ
มันสำคัญมากๆๆๆสำหรับยาที่ไวต่ออุณหภูมิ อย่างพวกวัคซีน อินซูลิน ยาชีวภาพทั้งหลาย เพราะอุณหภูมิที่มันแกว่งไปแม้แต่นิดเดียว หรือแป๊บเดียวเนี่ย ก็อาจจะทำให้ยาเสื่อมสภาพได้เลย หรือประสิทธิภาพหายไปเลย
อย่างเช่น
อย่างวัคซีนบางตัว ถ้ามันเจออุณหภูมิสูงไปนิดเดียว อาจจะกลายเป็นแค่น้ำเปล่าไปเลยก็ได้ครับ ฉีดไปก็กระตุ้นภูมิไม่ได้
โห น่ากลัวจัง แล้วเทคโนโลยีที่ใช้ช่วยรักษาอุณหภูมิระหว่างทางนี่มีอะไรบ้างคะ คงไม่ใช่แค่กล่องโฟมกับน้ำแข็งธรรมดาแล้วใช่ไหมคะ
ซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ มีตั้งแต่ตัวภาชนะที่ออกแบบมาเฉพาะเลย validated thermal shippers ที่ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าเก็บอุณหภูมิได้จริง ใช้คู่กับวัสดุทำความเย็นหลายแบบ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่น้ำแข็งแห้งสำหรับอุณหภูมิติดลบมากๆ gel pack หรือ cool pack สำหรับช่วง สองถึงแปด องศา หรือเดี๋ยวนี้มีวัสดุที่เรียกว่า Phase Change Materials หรือ พี ซี เอ็ม อันนี้จะช่วยรักษาอุณหภูมิให้นิ่งและนานขึ้นไปอีก
อ๋อ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ Data Loggers
Data Loggers
ครับ เป็นเครื่องบันทึกอุณหภูมิตัวเล็ก ๆ ที่ใส่ไปพร้อมกับยาเลย มันจะบันทึกข้อมูลอุณหภูมิตลอดการเดินทาง อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลยครับ ว่าอุณหภูมิมันอยู่ในเกณฑ์ตลอด ไม่ได้ตกหล่นตรงไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่า Data Loggers นี่เองที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการยืนยันคุณภาพตามมาตรฐาน จี ดี พี ตอนขนส่ง
ใช่ครับ ข้อมูลจาก Data Loggers เนี่ยแหละครับ คือหลักฐาน บางระบบนี่ส่งข้อมูลแบบ real time ผ่าน ไอ โอ ที ได้เลยนะ ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าอุณหภูมิโอเคตลอดทาง ซึ่งเป็นข้อกำหนดสำคัญของ จี ดี พี เลย ที่ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องคนขับรถ พนักงานต้องอบรมมาอย่างดี อุปกรณ์รถต้องมีการสอบเทียบ บำรุงรักษา การวางแผนเส้นทาง แล้วก็ต้องมีแผนฉุกเฉินด้วยเผื่อมีอะไรผิดพลาด
ค่ะ ผ่านคลังมาแล้ว ขนส่งก็แล้ว สุดท้ายคือการกระจายสินค้าให้ถึงมือผู้ป่วยจริง ๆ โครงสร้างปกติมันเป็นยังไงคะ ใครส่งให้ใครบ้าง
ส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือจากผู้ผลิตยา ส่งไปที่ผู้ค้าส่งหรือผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ก่อน แล้วเขาถึงจะกระจายต่อไปยังโรงพยาบาล คลินิก หรือร้านขายยา อันนี้คือช่องทางหลักๆ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีรูปแบบอื่นบ้าง เช่น ส่งตรงถึงบ้านผู้ป่วยเลย หรือ direct to patient อันนี้เริ่มมีมากขึ้น หรือส่งผ่านหน่วยงานรัฐสำหรับโครงการพิเศษต่างๆ
แล้วการจัดการออเดอร์ล่ะคะ ตั้งแต่มีคนสั่งยา จนยาไปถึงปลายทางมันมีขั้นตอนอะไรบ้างคะ ยุ่งยากไหม
ก็เป็นกระบวนการที่ต้องเป๊ะและเร็วครับ เริ่มตั้งแต่รับคำสั่งซื้อมา ก็ต้องตรวจสอบข้อมูล หยิบสินค้า ซึ่งก็ต้องตามหลัก FIFO เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ FIFO อีกแล้ว
ครับผม แล้วก็แพ็คของให้เหมาะสม โดยเฉพาะถ้าเป็นยา cold chain ก็ต้องแพ็คตามมาตรฐาน เตรียมเอกสาร จัดส่ง แล้วก็ต้องมีการยืนยันการรับด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้มีระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส หรือ Warehouse Management System กับพวก อี อาร์ พี เข้ามาช่วยจัดการทำให้มันคล่องตัวขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังดูเหมือนจะราบรื่นดีนะคะ แต่ถ้าเป็นการส่งยาไปพื้นที่ห่างไกลมากๆล่ะคะ อันนี้น่าจะยากสุดๆเลยหรือเปล่า
อันนั้นคือความท้าทายใหญ่เลยครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนี่ปัญหาแรกเลย ถนนหนทาง ไฟฟ้า หรือแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ที่จะใช้ติดตามแบบเรียลไทม์เนี่ย บางที่ก็ยังลำบาก
อืม
แล้วก็เรื่องขาดคน ขาดบุคลากรที่เข้าใจเรื่อง cold chain จริง ๆ ต้นทุนขนส่งก็สูงขึ้นไปอีก แล้วบางทีก็มีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย การโจรกรรมอะไรพวกนี้ด้วยครับ
แล้วเขามีแนวทางแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างคะ มีอะไรที่แบบว้าวๆน่าสนใจบ้างไหมคะ
ก็มีความพยายามหลายอย่างครับ ทั้งการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเอง หรือพัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เก็บความเย็นได้อึดขึ้น นานขึ้น
ค่ะ
แล้วที่เอ่อน่าตื่นเต้นหน่อยก็คือการเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วย อย่างเช่นโดรนครับ ใช้โดรนส่งยาหรือวัคซีนในพื้นที่ที่แบบว่าเข้าถึงยากจริง
โดรนส่งยาเลยเหรอคะ
ๆ ครับ อย่างในแอฟริกาบางประเทศนี่ เขาใช้โดรนช่วยลดเวลาขนส่ง จากเดิมเป็นวันๆ เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้เลยนะ
โห
แม้ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักบรรทุกหรือระยะทางบินอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นทางออกที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับพื้นที่ห่างไกล
โห ฟังเราทึ่งเลยค่ะ แบบว่า กว่ายาแต่ละกล่องแต่ละเข็มจะมาถึงมือเราได้อย่างปลอดภัยเนี่ย โห มีกระบวนการมีขั้นตอนที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนอยู่เบื้องหลังเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่คลัง การขนส่ง การกระจายสินค้าคือทุก step สำคัญหมดเลยจริงๆ
ถูกต้องเลยครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับสุขภาพของพวกเราทุกคนเลยนะ การเข้าถึงยาที่จำเป็นเนี่ยการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานยา ให้มันดีมีประสิทธิภาพเนี่ยเลยเป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศเลยทีเดียวครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย เราอาจจะได้เห็นนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ อีกบ้าง ที่จะมาช่วยปฏิวัติวงการขนส่งยา โดยเฉพาะการแก้ปัญหาในพื้นที่ห่างไกลมากๆ หรือว่าการรับมือกับยาชนิดใหม่ ๆ ในอนาคต ที่อาจจะมีความอ่อนไหว หรือต้องการการดูแลที่พิเศษยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยก็ได้นะคะ